คุณวราพรบัวทอง ท่านที่ 11 นะครับ คุณปุณนิสาแดงเอียด และท่านสุดท้ายคุณอนงชื่นชม
1 2 3
กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย เราจะบรรเทาทุกข์ร้อนรน ทำให้ปวงชนพบสุขใจ จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัย เพื่อไปถึงจุดหมายคือไทยเจริญถาวร อยากเห็นยิ้มที่เบิกบาน อยากเห็นบ้านเมืองร่มเย็น ไม่มีความเดือดร้อน แค่นี้เราก็สุขใจ ดังเหมือนฟ้ามาให้พร สิ่งอื่นใดไม่เคยจะต้องการ ทางจากกันดารสักเพียงใด หนาวเหน็บเพียงใดก็ฝ่าฟัน เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้ไทยสมบูรณ์ กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย เราจะบรรเทาทุกข์ร้อนรน ทำให้ปวงชนพบสุขใจ จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัย เพื่อไปถึงจุดหมายคือไทยเจริญถาวร อยากเห็นยิ้มที่เบิกบาน อยากเห็นบ้านเมืองร่มเย็น ไม่มีความเดือดร้อน แค่นี้เราก็สุขใจ ดังเหมือนฟ้ามาให้พร สิ่งอื่นใดไม่เคยจะต้องการ ทางจากกันดารสักเพียงใใด หนาวเหน็บเพียงใดก็ฝ่าฟัน เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้ไทยสมบูรณ์ เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้ไทยสมบูรณ์ กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย เราจะบรรเทาทุกข์ร้อนรน ทำให้ปวงชนพบสุขใจ จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัย เพื่อไปถึงจุดหมายคือไทยเจริญถาวร อยากเห็นยิ้มที่เบิกบาน อยากเห็นบ้านเมืองร่มเย็น ไม่มีความเดือดร้อน แค่นี้เราก็สุขใจ ดังเหมือนฟ้ามาให้พร สิ่งอื่นใดไม่เคยจะต้องการ ทางจากกันดารสักเพียงใด หนาวเหน็บเพียงไหนก็ฝ่าฟัน เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้ไทยสมบูรณ์ กาชาดจังหวัดทุกๆคน มีจิตกุศลและศรัทธา จะช่วยเหลือทุกชีวิตด้วยใจเมตตา เรื่องใดที่หนักหนาจะทำให้มันผ่อนคลาย เราจะบรรเทาทุกข์ร้อนรน ทำให้ปวงชนพบสุขใจ จะส่งเสริมสุขภาพพลานามัย เพื่อไปถึงจุดหมายคือไทยเจริญถาวร อยากเห็นยิ้มที่เบิกบาน อยากเห็นบ้านเมืองร่มเย็น ไม่มีความเดือดร้อน แค่นี้เราก็สุขใจ ดังเหมือนฟ้ามาให้พร สิ่งอื่นใดไม่เคยจะต้องการ ทางจากกันดารสักเพียงใด หนาวเหน็บเพียงใดก็ฝ่าฟัน เเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้ไทยสมบูรณ์ เหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมเดินไปด้วยกัน ก้าวไปเพื่อสืบสานสร้างสรรค์ให้ไทยสมบูรณ์
จบแล้วครับโอ้โหขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นะฮะ ครับและในโอกาสนี้ ท่านนายกเหล่ากาชาดคุณนายอุรสาจินโต นะครับจะได้กล่าวขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานและพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุน การจัดงานของดีเมืองสุราษฎร์และงานกาชาดจังหวัดประจำปี 2566 ขอเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านชุมพล ท่านโสภากาญจนะ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอทุกอำเภอ ท่านผู้มีเกียรติ และพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดประจำปี 2566 แล้วนะคะ เมื่อวานนี้รายได้จากการจัดงานนาวากาชาด รวมทั้งสิ้น 9 วัน ได้ยอดมาทั้งสิ้น 3,810,000 บาท ซึ่งวันนี้ ขอบคุณค่ะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายก็มาลุ้นดูนะคะว่าเราจะมีรายได้รวมแล้วเท่าไหร่นะคะก่อนอื่นดิฉันขอนำเรียนเรื่องภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีตลอด 5 ปีที่ผ่านมาพอดิฉันได้มา ดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2560 ภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้ติดเตียงผู้สูงอายุมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆเยี่ยมบ้านไฟไหม้บ้านน้ำท่วม และบ้านที่ถูกลมพายุพัด ต้นไม้โค่นทับหลังคาบ้านหรือ เยี่ยมผู้ยากไร้ทุกๆโอกาส ช่วงแรกๆที่ดิฉันมาดำรงตำแหน่งนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ยากไร้แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนตามโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารซึ่ง ดิฉันได้มองเห็นว่า โรงเรียนต่างๆเหล่านั้นส่วนใหญ่นะคะ จะมีห้องสุขาที่ไม่ค่อยถูกสุขลักษณะและไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน จึงมีแนวคิดว่า อยากจะสร้างสุขาให้กับเด็กๆเพิ่มเติมนะคะก็เป็นครั้งแรก ในปีแรกที่มาดำรงตำแหน่งก็คือได้สร้างสุขาให้กับโรงเรียนทั้งสิ้น 18 โรงเรียน 18 หลังนะคะเด็กๆชอบใจมากเพราะว่า สุขาสวยค่ะไม่เหมือนสุขาเลยแต่เด็กๆบอกว่าเหมือนบ้านในรีสอร์ทนะคะเป็นหลังคาสีแดงน้ำตาลนะคะหลังจากนั้นเมื่อปี 62 63 และ 64 ก็ได้สร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ยากไร้ 3 ปี สร้างไป 62 หลังนะคะ แล้วก็รวมถึงภารกิจอื่นๆที่นำเรียนมาเมื่อสักครู่นี้ ภารกิจนี้คือภารกิจหลักที่เหล่ากาชาดทุกๆจังหวัดทั่วประเทศจะต้องทำทุกวัน เพราะว่าก่อนอื่นเราจะต้องมีหนังสือนำเรียนท่านนายอำเภอทุกอำเภอให้ท่านช่วยหาลูกบ้านของท่านว่า มี ลูกบ้านอำเภอไหนตำบลไหนหมู่ไหนที่มีความเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นติดเตียงผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุผู้ยากไร้หรือผู้ด้อยโอกาสเด็กถูกทอดทิ้งหรือมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนะคะท่านนายอำเภอ มีส่วนร่วมและก็ ท่านได้เมตตากรุณาในการหาลูกบ้านของท่านได้ดีมากๆทุกๆอำเภอทุกครั้งที่ดิฉันได้ลงพื้นที่ไป ตามเคสต่างๆก็ได้รับความกรุณาการดูแล จากท่านนายอำเภอ โดยที่มีเจ้าหน้าที่นำรถขับรถนำ รถของเหล่ากาชาดเพื่อไปตามเคสต่างๆได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำ ทุกครั้ง ที่ได้ลงพื้นที่ ได้เห็นแววตาของผู้ยากไร้ ในความดีใจ ได้เห็นรอยยิ้ม ที่เขาเหล่านั้นยิ้มด้วยความปลื้มปิติ แล้วก็สมหวังในสิ่งที่เขารอคอย กับความ ยากไร้ที่มาเกิด ไม่ว่าจะเป็น เรื่องต่างๆที่ดิฉันได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้แล้ว เป็นความประทับใจ ในส่วนที่ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่ง ต้องลาออกจากงาน ประจำที่กรุงเทพมหานครมาดำรงตำแหน่งนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีดิฉันรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ ดีมากๆเพราะว่า ดิฉันและท่านคณะกรรมการรวมถึงท่านสมาชิกท่านรองนายกเหล่าทุกท่าน ได้ร่วมลงพื้นที่ไปมอบความช่วยเหลือนั่นคือการทำบุญทุกวัน เป็นการทำบุญด้วยรอยยิ้ม และความปลื้มปิติที่ออกมาจากข้างในว่าเราได้ทำให้ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ลำบากที่ยากไร้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เราก็อิ่มใจแล้วค่ะเพราะฉะนั้น การจัดงานกาชาดทุกๆ ครั้งที่ผ่านมา 4 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 5 เนื่องจากว่าปีที่แล้วสถานการณ์โควิด เราก็ไม่สามารถจัดงานกาชาดได้นะคะ รายได้ทุกอย่างที่เราได้จากการจัดงานกาชาดไม่ว่าจะเป็นการขายสลากกาชาดหรือขายบัตรนาวากาชาดหรือเงินสดที่เราได้รับจากทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน หรือพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่าน เงินทุกบาททุกสตางค์ บัดนี้เราได้เป็นสะพานบุญให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานกาชาด ผลงานต่างๆ หรือภารกิจต่างๆ ที่เหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ ทำมาตลอดระยะเวลา 5 ปี ท่านคงได้เห็นแล้วในช่วงวันที่ 3 กุมภาเมื่อเปิดงาน และเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้เห็นใน VTR ด้านหลังของดิฉันนะคะ และนี่คือส่วนหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วหากท่านต้องการที่จะดู ข้อมูลทั้งหมด รายละเอียดทั้งสิ้น ท่านสามารถไปดูได้ที่เพจของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือ Facebook ของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ ตั้งแต่ปี 61 จนถึง 65 นะคะ ปีนี้เป็นปี 66 ก็จะต้องทำงานต่อไปนะคะ ก็ในโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอทุกอำเภอทั้ง 19 อำเภอ ที่ท่านได้เมตตากรุณา ช่วยให้งานภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีดำเนินไปตามนโยบายของสภากาชาดไทย เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทุกเรื่องทุกอย่างประทับใจทุกครั้งที่ท่านได้ให้การต้อนรับเราดูแลเรากราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็หวังว่าในโอกาสต่อไป ช่วงหลังจากนี้นะคะ ก็หวังในความกรุณาของท่านนายอำเภอเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเงินทุกบาทของการจัดงานกาชาดก็จะไปทำให้ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แม้แต่อาจจะเป็นแค่เพียงการช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าเรามาช่วยกันนะคะทำบุญร่วมกันทุกๆวัน เราจะได้รับความสุขและความอิ่มใจมากที่สุดเลย ในโอกาสนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กับท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ ที่ได้ปฏิบัติภารกิจในนามนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี 6 ปี 6 สมัยนะครับ กับการจัดงานกาชาด 5 ครั้งนะครับ เว้นไป 1 ครั้งช่วงวิกฤต โควิดนะครับ ขอบพระคุณจริงๆ ที่ท่านได้เอ่ยมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็คงจะได้รับกำลังใจ ได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีต่อไป แม้ว่าท่านจะนะครับ ส่งมอบภารกิจในนามนายกเหล่ากาชาดนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ร่วมร้องเพลงบนเวที และเพื่องานของดีเมืองสุราษฎร์และงานกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีปีนี้ได้นะฮะ วันนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยก่อนที่ออกรางวัลที่ 1 ต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 12 ท่านอีกครั้งครับ
ลงค่ะ ลง